ยังมีประเด็นอื่นๆนะคะ อยู่ในรวมข่าวเช้านี้ค่ะ เนื่องในวันเอดส์โลกนะคะ ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภากาชาดไทยโดยศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทางภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรที่ทำงานด้านเอดส์ก็เชิญชวนนักเรียน นิสิตนักศึกษา ร่วมประกวดวงดนตรีนะคะ ในกิจกรรม World AIDS Day สองพันยี่สิบสี่ Music Band Contest ชิงทุนการศึกษารวม เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็มีโล่รางวัลสำหรับวงและประกาศนียบัตรด้วยนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ บุคคลทั่วไปส่งผลงานหนังสั้นเข้าประกวดก็ได้ในกิจกรรม World AIDS Day สองพันยี่สิบสี่ Short Film Contest นะคะ ภายใต้หัวข้อส่งเสริมการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ ที่ถูกต้องชิงรางวัลเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท แล้วก็มีโล่รางวัลและใบประกาศนียบัตรด้วย เปิดรับสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ